จะพาไปกินจะพาไปแอ่วไปกับอาทฅนเมืองคนกินลำลำที่แอ่วม่วนม่วนไปกับอาทฅนเมือง ที่แอ่วม่วนม่วนบรรยากาศดีดีไปกับอาทฅนเมืองเด็กกินก็ล้ำแต่ยังก็ดีไปกับอาทฅนเมือง
สวัสดีครับ วันนี้ปากินปาแอ่วอาร์ตคนเมืองก็จะปาไปเซาะกินเซาะแอ่วนะครับที่กาดป่าข่อยใต้ วันนี้จะปาทุกท่านไปกินเนื้อโคขุนย่างนะครับ ชื่อร้านว่าร้านฮักเนื้อครับผม เดี๋ยวเราก็เปิด จี พี เอส นำทางไปเลยนะครับ
จี พี เอส คนเมืองสวัสดีเจ้า จะไปกาดป่าข่อยใต้ แม่นก่อ
ปะโต้เก่งขนาดเฮ้ย
ชิดตางซ้าย ก่อยก่อยขับรถ คิงอู้ฮู้เรื่องโกนี้
โอ้ จี พี เอส นี่อู้อย่างใดนี่
ขับดีดีรถมันนัก
ก็ฮู้แล้วนะ
ระวังรถตางหน้า
แล้วเฮาไปตังใดแหม จี พี เอส
ขี่รถฮื้อไปถึงสี่แยก
ตังหน้านี่กะ จี พี เอส
แม่นละ ถึงสี่แยกแล้ว ซื่อไปเลย ซื่อไป ติ๊กติ๊ก
ใกล้ถึงหรือยัง จี พี เอส
ซื่อไปแหมน้อย
ครับตัวตามตั้งนะกันเนาะเอา จี พี เอส เป็นว่า
ถึงแล้วตางซ้าย
อ่าว่าแล้วเราก็มาถึงแล้วครับผม ร้านเนื้อย่างเนื้อโคขุนย่างร้านฮักเนื้อนะครับ ร้านอยู่หลังกาดป่าข่อยใต้นี่มาได้นะครับ ว่าแล้วเดี๋ยวเราก็จะปากันไป ไปพอไปกอยจิ้นย่างของเปิ่นกำนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับโอ้จิ้นโคขุน หม้อขนาด อันนี้เนื้อโคขุนแต๊ๆเลยมั้งครับ
เจ้า เนื้อโคขุนแต๊ๆเจ้า
โอ้ นี่ร้านเปิดมากี่ปีแล้วครับนี่
สามปีแล้วฮะเจ้า
โอ้โห เนื้อเน้นๆ นุ่มกว่าครับ
นุ่มเจ้า
อ๋อ อันผมเอาสิบไหม อันนี้มีคนจองหรือยังครับ อันนี้มีคนจองหรือยัง ตีตีย่าง
มีแล้วเจ้า
อ๋อ มีคนจองแล้วกะ
เจ้า
อันผมขอสั่งไว้ก่อนเนาะ
เจ้า
เอาสิบไม้นะครับ
รอกำเดียวเจ้า
ไม้กี่บาทเนี่ยครับ
สิบบาทเจ้า
อ๋อโคขุนนี่ไม้สิบบาทกะ
เจ้า
โอ้
เดี๋ยวให้ได้แล้วเนอะเดี๋ยวรอแป๊บนึง
อ๋อ ลูกค้าไปก่อนเนาะ ครับ เดี๋ยวรอตามคิว คนนักขนาดเลยครับ ได้มาแล้วนะครับ อืม น่ากินขนาดครับ เนื้อโคขุน เดี๋ยวลองจิ้มดู มันนุ่มขนาดไหนนะครับ ครับ เอามาลองจิ้มดูกันครับ อืม นุ่มขนาดครับ หมูนุ่มแต่ๆนะพี่เนาะ อืม ไม้สิบบาทแบบปอแปงนะครับ อร่อย ไอ้ผมซื้อปิ๊กบ้านตัวนะครับเอาสามไม้นะครับเมื่อกี้สิบไม้ แล้วก็ เอาสามไม้ เป็นสามชิ้นนะครับ อืมสุดยอดครับพี่น้อง ท่านใดก็ลองแวะมาแอลนะครับ ร้านก็คือร้าน ฮักเนื้อ ฮักเนื้อ ท่านใดก็แวะมานะครับ ฮักเนื้อหลังตลาดปะคอยใต้นะครับ
จะพาไปกินจะพาไปแอ่วไปกับอาทฅนเมืองคนกินลำลำที่แอ่วม่วนม่วนไปกับอาทฅนเมือง ที่แอ่วม่วนม่วนบรรยากาศดีดีไปกับอาทฅนเมืองเดี๋ยวกินก็ล้ำแต่ยำก็ดีไปกับอาทฅนเมือง Yeah.